ถ้าคุณเป็นคนชอบอ่านการ์ตูนไทย หรือว่ากำลังหาเรื่องอะไรสนุกๆอ่านอยู่เนี่ย ผมมีมาแนะนำเรื่องหนึ่งครับ Joe the Secret Agent การ์ตูนไทยในตำนานเรื่องหนึ่งที่ใครหลายคนน่าจะเคยได้ยินชื่อ หรือว่าเคยเห็นภาพไอ้หนุ่มนักสืบหัวปลาหมึกนี้กันมาบ้าง การ์ตูนเรื่องนี้ผมว่ามีจุดเด่นตรงจักรวาลของมันที่มันมีความน่าสนใจมากๆ กับการดีไซน์ตัวละครและการเล่าเรื่องในสไตล์ที่ไม่ค่อยเหมือนกับเรื่องอื่น เกริ่นกันพอประมาณแล้ว เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนไปรู้จักกับ Joe the Secret Agent การ์ตูนคุณภาพเรื่องหนึ่งที่ผมไม่อยากให้ทุกคนพลาดครับ Joe the Secret Agent หรือบางคนก็อาจจะได้ว่าโจนักสืบหัวปลาหมึก เป็นผลงานของอาจารย์สุริชาติสราภัยวานิชที่พิมพ์ครั้งแรกลงบนนิตยสารแคชเมื่อตอนปีคศ 1998 หรือว่าพศ 2541 โดยเรื่องนี้อย่างที่บอกเลยครับ มันโดดเด่นเพราะโลกของมันที่น่าสนใจ อย่างน้อยก็สำหรับผมนะ เพราะมันเล่าถึงโลกที่สัตว์น้ำเนี่ยวิวัฒนาการเข้ามาอาศัยอยู่ร่วมกันกับมนุษย์ ที่ setting ของโลกนี้เนี่ยเป็นเรื่องของอนาคตหลักร้อยปีข้างหน้าเลยนะครับ จากโลกปัจจุบันของพวกเรา แล้วมันก็จะเป็นโลก dystopian หรือว่าโลกหลังสงคราม คือในเรื่องนะครับมันเล่าว่าโลกเนี่ยเกิดสงครามโลกครั้งที่ 3ทำให้มีผู้คนล้มตายกันจำนวนมาก และทำให้จำนวนน้ำบนโลกเนี่ยจากที่เคยเป็นน้ำ3ส่วนแผ่นดิน1ส่วน โดยผลกระทบของสงครามเนี่ยมันทำให้เหลือแค่น้ำ1ส่วนแผ่นดิน3ส่วนแทน ทีนี้พอเวลามันผ่านไปเรื่อยๆเนี่ยพวกสัตว์น้ำที่ไม่มีน้ำจะอาศัยอยู่ ก็ต้องวิวัฒนาการแล้วก็ขึ้นมาอยู่บนพื้นโลก ตอนแรกมันก็เกิดสงครามอะไรกันมากมายนะครับ จนกระทั่งฝั่งมนุษย์กับฝั่งมนุษย์ที่เป็นสัตว์ใต้ทะเลเนี่ยสามารถตกลงแล้วก็อยู่ร่วมกันได้ในสังคม แบบที่ก็อาจจะไม่ใช่สังคมในอุดมคติ แต่ก็อาจจะไม่ได้วุ่นวายนะ คนในจักรวาลนี้ก็ใช้วัฒนธรรมแบบที่รื้อฟื้นมาจากโลกเก่าก่อนสงคราม แต่ก็มีการดัดแปลงเพื่อให้พวกชาวสัตว์ใต้ทะเลเนี่ยสามารถอยู่ได้เหมือนกัน โดยตัวเอกของเราเนี่ยคือโจ นักสืบปลาหมึกสุภาพบุรุษอารมณ์ดี ต่อยตีเก่ง และมีอดีตที่ดูแต่ลึกลับ ที่เราจะได้ติดตามเขากับสมาชิกในสำนักงานนักสืบเพื่อไปทำภารกิจโน่นนี่นั่นไปเรื่อย มันก็จะพาเราไปเจอกับตัวละครใหม่ๆ กับสถานที่ใหม่ๆ แล้วก็เรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมใหม่ๆ เกี่ยวกับโลกใบนี้นะครับที่น่าสนใจมากๆ ตัวละครสัก 70-80% ของเรื่องนี้เป็นมนุษย์สัตว์น้ำนะครับ ที่ดีไซน์เนี่ยก็จะอ้างอิงมาจากสัตว์น้ำสายพันธุ์ต่างๆ และผมว่าอาจารย์แกเนี่ยเก่งมากๆนะครับในการดึงเอาเอกลักษณ์ออกมาเป็น character ที่โดดเด่น ไม่ใช่แค่รูปลักษณ์ภายนอก แต่รวมไปถึงการออกแบบความสามารถ แล้วก็ภูมิหลังแนวคิดของตัวละครเนี่ยบางทีมันก็อ้างอิงมาจากสายพันธุ์ของมันด้วย เพราะงั้นถ้าใครชอบงานออกแบบประมาณนี้นะครับบอกเลยว่าคุณน่าถูกใจเรื่องนี้มากๆเพราะว่ามันจะมีให้ดูอีกเยอะเลย แต่ผ่านเรื่องการดีไซน์ไปก่อนเดี๋ยวเราไปดูด้าน world building กันครับ เรื่องนี้เกิดขึ้นในเมืองหลวงนะครับนิวยอร์กแอตแลนติก แล้วตัวละครเนี่ยก็จะชื่อเป็นฝรั่งกันทั้งนั้นนะครับเพราะว่าเรื่องมันเกิดในนิวยอร์กนะแต่ว่าไม่ต้องกลัวว่ามันจะไม่คุ้นเคยเพราะอ่านๆไปเนี่ยจริงๆส่วนใหญ่มันก็เป็นมุกอะไรไทยๆเสียดสีสังคมไทยอะไรทั้งนั้นนะครับแล้วก็จริงๆมีตัวละครไทยแล้วก็ประเทศไทยโผล่ออกมาเยอะมากนะต่อให้เรื่องหลักมันจะอยู่ในนิวยอร์กก็เถอะ World building ของเรื่องนี้นะครับบอกเลยว่าละเอียดและก็เยอะมากๆทั้งประวัติศาสตร์ที่เป็นจุดตั้งต้นของเนื้อเรื่องหรือว่าพวกส่วนเล็กน้อยมากๆเลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองยกตัวอย่างในหลายๆแบบให้ดูแล้วกันอย่างเช่นว่าพวกสัตว์น้ำเนี่ยอาจจะมีคำพูดที่ดัดแปลงมาจากคำที่เราใช้กันอย่างเช่นคำว่างานช้างแบบงานใหญ่เนี่ยพวกสัตว์น้ำก็จะพูดว่างานวาฬแทน หรือการที่พวกสัตว์น้ำเนี่ยจะชอบกินของเค็มๆอย่างเช่นโจพระเอกของเราเนี่ยจะชอบกินกาแฟใส่เกลือ5ก้อนก็คงติดมาจากความเค็มของน้ำทะเลนะครับ อ๋อแล้วก็โจเนี่ยชอบร้องเพลงลอยทะเลของพี่โจอี้บอยด้วยนะ หรือว่าจะเรื่องสังคมการปกครองการแบ่งแยกชนชั้น การแบ่งแยกสายพันธุ์เนี่ยก็มีเหมือนกัน อย่างพวกสัตว์สายพันธุ์กุ้งเนี่ยมักจะโดนมองเป็นสายพันธุ์ถูกประเมินค่าด้วยคุณภาพของกล้ามนะครับเป็นอาหารถูกประเมินค่าเป็นเงิน หรือสายพันธุ์อันตรายบางชนิดเนี่ยก็ต้องแยกประเทศไปอยู่เป็นของตัวเอง หรือถ้าจะเข้ามาทำงานได้เนี่ยก็อาจจะต้องมีใบอนุญาต นอกจากนั้นก็มีเรื่องของใช้ต่างๆในชีวิตประจำวันของพวกมนุษย์สัตว์น้ำ เช่นบุหรี่ใต้น้ำไพ่ใต้น้ำแก้วใต้น้ำหรือว่ายาที่สามารถดูดความชื้นได้เพราะว่าการอยู่บนบกเนี่ยมันต้องเจอกับแสงแดด ซึ่งมันก็มีคนเอายานี้ไปผสมกับยาบ้าทำเป็นยาเสพติดขายด้วย เป็นยาบ้าจากประเทศไทยด้วยนะ ที่ทั้งหมดนะครับอาจารย์แกอธิบายมาแบบใส่ใจดีคือใส่รายละเอียดอะไรลงมาด้วย แล้วก็แทรกๆอยู่ระหว่างตอนนะครับ ในหลายๆตอนเนี่ยจริงๆก็เป็นวิธีการเล่าเรื่องของเรื่องนี้เลยมั้งมีหนังสือพิมพ์ให้อ่านกันเลยนะครับเป็นหน้าคู่แล้วก็จะเป็นแบบเรื่องที่เกิดขึ้นบนโลกนี้ ก็จะมีข้อมูลต่างๆ บางครั้งเนี่ยก็เป็นการแอบปูเนื้อเรื่องในอนาคตเอาไว้ด้วยเหมือนกัน คือผมว่าการ์ตูนเรื่องนี้มันน่าสนใจมาตั้งแต่ setting ของมันแล้วล่ะครับ ตั้งต้นที่เป็นประวัติศาสตร์ โลกหลังสงครามที่น้ำเนี่ยแห้งเหือดไป แล้วก็กลายเป็นมนุษย์สัตว์น้ำที่วิวัฒนาการขึ้นมา อยู่บนสังคมอีกแบบหนึ่งกับโลกมนุษย์ มันเป็นโลกที่แบบว่าสามารถมีอะไรให้หยิบมาเล่นได้เต็มไปหมดเลยเนาะแล้วอาจารย์แกเนี่ยก็ตีความออกมาได้น่าสนใจมากๆ ที่ผมพูดไปเนี่ยมันแค่ส่วนน้อยเองนะครับ ต้องไปอ่านกันเองยังมีอีกเยอะเลย บรรยากาศการเล่าเรื่องนะครับ เรื่องนี้เนี่ยก็มีการออกแบบตัวละคร แล้วการเล่าเรื่องที่ผมเห็นหลายคนนะใช้คำว่ามันจะออกไปแนว comic ฝรั่ง คือผมก็คิดว่าผมก็เห็นด้วยนะถึงผมก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ก็เหอะว่ามันต่างกันยังไง แต่คือมันก็ไม่ได้เล่าเรื่องเหมือนกับพวกมังงะญี่ปุ่นอะไรทั่วไปอะคือหน้าตาตัวละครมันก็จะไม่ได้หล่อเท่โมเอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นความสัตว์น้ำมากกว่า ที่ผมว่ามันก็เท่ของมันเหมือนกัน ส่วนการเล่าเรื่องเนี่ยมันก็จะสลับไปมาบ้างนะครับ บางทีก็จะไป เล่าเรื่องของตัวละครอื่นบ้าง แต่ถ้าถามผมอะผมไม่คิดว่ามันเป็นข้อเสียเลยนะ ผมก็อ่านสนุกอยู่ดีอะเอาเป็นว่าถ้าใครสงสัยเนี่ยไปลองอ่านเองเดี๋ยวก็รู้ครับ ผมลืมพูดถึงเรื่องนึงนะครับเกี่ยวกับ character design คือนอกจากเรื่องหน้าตาแล้วเนี่ย แต่ละตัวละครมักจะมีนิสัยแปลกๆด้วย อย่างเช่นไอ้ม้าน้ำคนไทยเพื่อนพระเอกเนี่ยจะชอบพูดแบบสลับคำพูดในประโยค หรือปลาตัวใสที่เป็นปลาทะเลน้ำลึกไม่สามารถพูดได้ สามารถสื่อสารได้ด้วยคำพูดที่อัดไว้ในเทปเท่านั้น หรืออย่างอีกตัวละครที่คนชอบพูดถึงกันเนี่ยคือนักฆ่าสูตรคูณ คือมันจะมีตระกูลสูตรคูณอยู่ครับที่แต่ละคนเนี่ยเหมือนลูกทั้ง12คนน่ะ ก็น่าจะเป็นสูตรคูณแต่ละตัว อย่างสูตรคูณแม่3เนี่ยก็จะชอบอะไรที่เกี่ยวข้องกับเลข3หรือว่าหารด้วย3ลงตัวได้ มีตา3ดวง ยิงปืนทีละ3นัด หรือว่า6นัด แต่จะไม่ยิง4นัด5นัดอะไรแบบนี้ ส่วนนี้ไปอ่านกันเองดีกว่า มันน่าสนใจมากๆนะเว้ยทุกคน แต่ผมพูดเนี่ยอาจจะงงไปหน่อย นะผมจะพูดอีกครั้งนะครับกับสิ่งที่ผมคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ คือเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นการ์ตูนที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากๆ ผมว่าอาจารย์แกวาดออกมาได้มีเสน่ห์น่าอ่านดีครับ ดูเป็นคนที่ใส่ใจแล้วก็แบบ enjoy ในการเขียนนะ เพราะว่าอาจารย์แกเนี่ยมักจะใส่เรื่องความชอบความเห็นของตัวเองเข้าไปในงาน ใส่อะไรที่แกสนใจลงไปในงานเยอะดีครับ เรื่องผู้กำกับเรื่องหนังที่แกสนใจ เรื่องเสียดสีประเด็นสังคมไทย เสียดสีนักชิมอาหาร แล้วก็มีมุกตลกที่ break the fourth wall แบบขำๆง่ายๆทำให้เนื้อเรื่องเนี่ยแม้ว่าส่วนใหญ่ก็จะ dark นะครับ มีการฆ่ากันยิงกัน แต่ว่าโทนเรื่องส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเบาสมอง คือบทจะแอคชั่นจะดราม่ามันก็เดือดของมันเต็มที่นะ แต่ว่ามันจะมีความตลกแทรกมาเรื่อยๆครับ ลืมบอกเลยว่าเรื่องฉากเนี่ยก็รุนแรงอยู่นะครับ มีความเลือดสาดอะไรด้วย แต่ว่ามันก็ผมว่ามันก็ไม่ได้เลือดสาดจนเกินไปหรือว่าอะไรขนาดนั้นนะครับ ผมว่ามันกำลังดี เหมาะกับโทนเรื่องดี แต่ตัวละครโจเนี่ยมันก็เท่มากๆครับ เป็นคนชิลๆแต่ว่าโหด แล้วก็ดูมีความหลังอะไรที่แบบว่าลึกลับถูกปิดบังไว้อยู่ และคือตัวละครหลักที่น่าสนใจน่าติดตามเนาะ แล้วก็พาเราไปเจอกับตัวละครประกอบอื่นๆที่ค่อนข้างจะน่าสนใจเหมือนกัน อย่างที่บอกว่าแต่ละตัวไม่ใช่แค่ character design ภายนอก แต่ว่ามีกิมมิคตลกๆของตัวเองด้วย ทำให้เรื่องนี้เนี่ยทั้งตัวประกอบแล้วก็ตัวหลักนะครับทุกตัวใหม่ๆที่เราจะเจอเนี่ย จำง่ายโดดเด่น และผมว่าในเรื่องนี้มันไม่ได้ลึกลับซับซ้อนอะไรมากหรอก แล้วมันบางทีมันก็ไม่ได้ปะติดปะต่ออะไรมากด้วย แต่ผมว่ามันอ่านเพลินอ่านสนุกไปเรื่อยๆ เพราะว่าการที่เราได้รู้เรื่องใหม่ๆ เจอกับ character design ใหม่ๆเนี่ยแหละครับ ผมว่าอาจารย์แกเนี่ยทำตรงนี้เก่งมากๆ อันนี้น่าจะย้ำหลายรอบละถือว่าเป็นความเห็นของผมแล้วกันนั่นแหละครับเป็นการ์ตูนที่ครบถ้วนหลายอารมณ์ ส่วนดราม่าซึ้งๆก็มีเหมือนกัน ผมว่ามาลองอ่านกันได้ทุกคนครับ โดยข้อดีข้อเด่นทั้งหลายที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยนะครับ ผมว่ามันทำให้โลกของ Joe the Secret Agent เนี่ยดูสมจริง แล้วก็ดูมีชีวิตชีวาขึ้นมามากๆเลย เดี๋ยวมาพูดถึงข้อมูลของเรื่องนี้กันบ้างนิดนึงดีกว่า อันนี้อ่านจากบทสัมภาษณ์แล้วก็คลิปสัมภาษณ์ที่ผมไปหาดูมานะ ก็เรื่อง Joe the Secret Agent เนี่ยตีพิมพ์ครั้งแรกเมื่อปี 1998 หรือว่าเป็นพ.ศ. 2541 ลงบนนิตยสาร Cash นะครับ ที่เป็นนิตยสารของค่าย Dojo City เป็นค่ายเพลงในสมัยนั้น ก่อนที่ในช่วงหลังเนี่ยจะมาลงในนิตยสารบูมด้วย ส่วนในแบบของรูปเล่มจะมีของสำนักพิมพ์ TMCX ในช่วงแรก จากนั้นเนี่ยจะเป็นของสำนักพิมพ์ Nation และเหมือนว่าเล่มท้ายๆเนี่ยอาจารย์คนเขียนเขาจะตีพิมพ์แล้วก็ขายเองนะครับ โดยหลักๆเนี่ยจะมีทั้งหมดในเรื่องหลัก 10 เล่ม แล้วก็จะมี Secret Story ที่เป็นเรื่องราวของพวกตัวประกอบในจักรวาลนี้ อีกทั้งหมด 3 เล่ม ต้องบอกว่าตัวเล่มเนี่ยหาซื้อยากมากๆนะครับ ถ้าใครอยากจะอ่านเป็นแบบเล่มๆ เรื่องมันก็ผ่านมาหลายปีแล้ว ผมไม่แน่ใจว่าเล่มท้ายๆเนี่ยอาจจะยังสั่งกับคนเขียนได้อยู่หรือเปล่า อันนี้ทุกคนต้องลองไปหาดูกันเองนะ แต่ถ้าใครไม่ติดอะไรนะครับ ลองไปอ่านแบบอีบุ๊กดูก่อน มันมีให้อ่านฟรีตอนแรก แล้วก็เล่มอื่นๆเนี่ยก็มีครบเลย ถ้าใครจะหามือสองให้มันครบทั้ง 13 เล่มเนี่ย ผมว่าอาจจะใช้เวลาสักหน่อย โดยที่มาของเรื่องนี้เนี่ยมันเริ่มจากการที่พี่บอยโกสิยพงษ์ได้เห็นสมุดสเก็ตของอาจารย์สุทธิชาติ ที่ในนั้นเนี่ยจะมีภาพสเก็ตของโจ และเหมือนพี่บอยโกสิยพงษ์แกก็ถูกใจนะครับ แล้วก็บอกให้มาเขียนลงนิตยสารแคช โดยอาจารย์สุทธิชาติเนี่ยในบทสัมภาษณ์บอกไว้ว่าเขาได้แรงบันดาลใจมาจากพวกการ์ตูนญี่ปุ่น แต่ว่าเขาเนี่ยจะไม่ค่อยสนใจดีไซน์ของพวกฮีโร่ แต่ว่าจะสนใจดีไซน์ของพวกสัตว์ประหลาด เพราะว่ามันหลากหลายดี อาจารย์แกก็เลยสเก็ตภาพประมาณนี้นะครับ อย่างโจที่เป็นภาพสเก็ตเนี่ยก็ไม่ได้คิดเลยว่าจะออกมาเป็นการ์ตูน เพราะงั้นเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นการเขียนการ์ตูนครั้งแรกของอาจารย์แกเลยก็ถือว่าโหดมากๆเลยนะครับลายเส้นอาจารย์เขาผมว่าก็สวยดีมากๆแล้วก็รายละเอียดเยอะมากๆนะครับและสำหรับเรื่องนี้มีการทำเป็น Animation ออกมาให้ดูตอนหนึ่งด้วยทำออกมาแบบคุณภาพเลยนะครับลองไปดูกันได้ในช่อง Joe Secret Channel ใน YouTube แล้วก็รวมถึงข้อมูลอื่นๆของการ์ตูนเรื่องนี้แล้วก็ของผู้แต่งนะครับถ้าอยากจะฟังอาจารย์แกเล่าเรื่องอะไรหรือว่าผมก็เห็นมีคลิปสอนแล้วก็คลิปที่พูดถึงเกี่ยวกับผลงานของแกเยอะเหมือนกันนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับไม่ก็ search ไปเลย Joe Secret Channel ไปดูกันได้ครับทุกคนถ้าใครสนใจผมว่าวิวอาจารย์แกเนี่ยน้อยเกินไปมากๆนี่คือระดับอาจารย์มาทำคลิปสอนให้เลยนะ โดยรวมแล้วนะครับ Joe the Secret Agent เป็นเรื่องที่ผมคิดว่าถ้าใครติดตามการ์ตูนไทยโดยปกติอยู่แล้วเนี่ยแต่ยังไม่เคยลองเรื่องนี้ผมแนะนำจริงๆ ไปลองอีบุ๊กอ่านตอนแรกฟรีๆหรือว่าลองซื้อมาอ่านกันได้นะครับ เรื่องนี้มันค่อนข้างจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวอยู่แล้วเพราะงั้นถ้าใครชอบไม่ชอบเนี่ยไปอ่านดูไม่กี่ตอนเดี๋ยวก็น่าจะรู้ส่วนตัวผมยกให้ว่ามันเป็นการ์ตูนไทยคุณภาพระดับต้นๆอีกเรื่องหนึ่งเลยนะครับ เคยเห็นมาตั้งแต่เด็กๆแล้วแต่ก็ไม่ได้อ่านสักทีและผมเนี่ยก็ไม่ได้คิดเลยว่าการ์ตูนไทยมันจะทำออกมาได้สนุก แล้วก็มี worldbuilding มีโลกมีการตีความจักรวาลที่น่าสนใจได้ขนาดนี้ จริงๆอยากทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องนี้มานานแล้ว แต่ว่าภาพมันค่อนข้างน้อยนะครับแล้วผมก็ไม่อยากจะไปแคปจากตรงนู้นตรงนี้มาใช้เยอะนะเกรงใจ ก็เลยไม่ได้ทำสักทีแต่ว่าตอนนี้ช่างมันละอยากจะแนะนำจริงๆนั่นแหละลองมาดูแบบอนิเมะที่ผมแนะนำไปก่อนหน้าก็ได้นะครับหรือว่าไปดูภาพ ดูเนื้อเรื่องอะไรเพิ่มเติมในเพจ Facebook ที่เป็นชื่ออาจารย์แกหรือว่าช่อง YouTube Joe Secret Channel ได้ ย้ำอีกครั้งว่าเป็นมังงะที่อ่านง่ายๆและผมคิดว่าใครชอบอ่านแนวไหนมาเนี่ยก็มาลองอ่านกันได้นะ เรื่องก็จะเป็นแอคชั่นดราม่ามีการต่อยตีเลือดสาดบ้างแต่ว่ามันก็ไม่ได้เครียดขนาดนั้น หรือว่ามีความรุนแรงในระดับหนึ่งแล้วกันนะครับแต่ก็ยังมีความเบาสมอง แล้วถ้าใครชอบเรื่องสัตว์ชอบดีไซน์สัตว์น้ำชอบลายเส้นชอบอารมณ์ขันของอาจารย์แกเนี่ยก็แนะนำเลยมีอะไรน่าสนใจโผล่มาให้คุณดูตลอดแน่นอนครับ สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้ใครชอบไม่ชอบตัวละครไหนช่วงไหนของเรื่องหรือคิดยังไงกับเรื่อง Joe the Secret Agent นี้นะครับมาคุยกันได้คลิปนี้ผมมีเท่านี้แหละไว้เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับอ่านมาง่ายสนุกทุกคนสวัสดีครับ